สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราพอดแคสต์ของเรานะครับ วันนี้เรามีของดีที่อยากมาแชร์ มันไม่ใช่เรื่องใหม่เอี่ยมอะไรหรอก แต่มันคืออาวุธลับที่จะช่วยให้ชีวิตคุณเบาขึ้นเป็น 10 เท่า หนังสือเล่มนี้คือ The Let Them Theory ทฤษฎีปล่อยเขาของ Mel Robbins ผู้ที่เคยสร้างปรากฏการณ์กับกฎ 5 วินาทีมาแล้ว คือเอาจริง ๆ นะชีวิตเราทุกคนน่ะมีความเครียดสะสมจากเรื่องเดียวเลย คือการพยายามควบคุมในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะความรู้สึกของเจ้านาย คำนินทาของเพื่อน หรือแม้แต่การที่แฟนไม่ยอมทิ้งถุงเท้าไว้ในตะกร้า เราใช้พลังงานไปกับการเป็นผู้จัดการโลกเยอะมาก จนลืมเป็นผู้จัดการชีวิตตัวเองไปเลย หนังสือเล่มนี้มาพร้อมคำง่ายๆสองคำที่ทรงพลังแบบสุดๆ คือ let them หรือปล่อยเขาไปเถอะ แค่สองคำนี้แหละที่จะมาปลดล็อกความเครียดเรื้อรังของคุณ Let them คืออะไร และทำไมเราถึงเครียดหนักมาก เพื่อนๆลองจินตนาการตามนะ มีเรื่องไหนที่คุณเครียดหนักมากในสัปดาห์ที่ผ่านมา เครียดที่เพื่อนร่วมงานไม่ยอมส่งงานตรงเวลา เครียดที่แม่บอกให้เลิกกับแฟน เครียดที่คนในโซเชียลคอมเมนต์เกลียดคุณ Mel Robbins บอกว่าความเครียดกว่า 70%ในชีวิตเรามาจากการที่เราพยายามควบคุมคนอื่น และผลลัพธ์ภายนอก ทั้งๆที่สมองของมนุษย์เราน่ะ ถูกออกแบบมาให้ควบคุมได้แค่ตัวเราเองเท่านั้น The Let Them Theory ไม่ใช่การบอกให้เราเป็นคนเฉยชาหรือไม่แคร์ใครนะ แต่เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาหรือ Mindset Tool ที่ช่วยให้เราคืนพลังงานของเรากลับมา หลักการง่ายมาก ๆ คือ 1. Stop trying to control หรือเลิกควบคุม เมื่อใครทำอะไรที่ไม่ถูกใจคุณ หรือคิดไม่เหมือนคุณ ให้พูดในใจดัง ๆ เลยว่า let them หรือปล่อยเขาไปเถอะ 2. Face their true colors หรือยอมรับความจริง เมื่อคุณปล่อยให้คนอื่นเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ คุณจะได้เห็นว่านี่แหละคือพวกเขาจริง ๆ ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่คุณพยายามปั้นแต่งให้ถูกใจคุณ 3. Reclaim your energy หรือทวงคืนพลังงาน พลังงานที่คุณเคยใช้ไปกับการกังวลว่าจะถูกนินทา หรือกลัวคนไม่ชอบ จะถูกดึงกลับมาทั้งหมด ยกตัวอย่างแบบเมาส์มอย เพื่อนสมัยเรียนไม่ชวนคุณไปทริปแล้ว คุณรู้สึกนอยมาก Mel Robbins บอกว่า let them ปล่อยให้เขาไปเที่ยวกันเอง แสดงว่าพวกเขาเลือกแล้ว คุณไม่ต้องเสียพลังงานมานั่งวิเคราะห์ว่า ฉันทำอะไรผิด ให้เอาเวลานั้นไปหาเพื่อนใหม่ที่ดีกว่าซี่ คู่หูดูโอที่ขาดไม่ได้ Let them สู่ Let me วิธีการจัดการความเครียด การตั้งขอบเขตความสัมพันธ์ people pleasing Mel Robbins ย้ำว่าทฤษฎีปล่อยเขาจะไม่สมบูรณ์เลยถ้าขาดอีกครึ่งหนึ่ง คือ let me ให้ฉันทำเอง หรือให้ฉันเป็นเอง Let them คือการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือคนอื่น ส่วน Let me คือการควบคุมสิ่งที่คุณควบคุมได้ คือตัวเอง เมื่อคุณพูดว่า let them แล้ว คุณก็ต้องกลับมาถามตัวเองด้วยคำถามที่ทรงพลัง 3 ข้อ 1. Let me be true to my values หรือให้ฉันซื่อสัตย์ต่อคุณค่าของตัวเอง ตัวอย่างเช่น เจ้านายไม่พอใจที่คุณไม่รับงานเพิ่มในวันหยุด Let them ปล่อยให้เขาไม่พอใจไปเถอะ แต่ Let me ให้ฉันเลือกพักผ่อนตามที่ฉันให้ความสำคัญกับสุขภาพจิต 2. Let me set the boundary หรือให้ฉันกำหนดขอบเขต ปัญหาคือคุณเป็น people pleaser หรือชอบตามใจคนอื่น และเหนื่อยกับมันมาก ทางออกคือ let them ปล่อยให้เขาผิดหวังกับคำว่าไม่ของคุณบ้าง และ let me ให้ฉันตั้งขอบเขตเพื่อปกป้องเวลาของฉันเอง เพราะคนที่รักคุณจริงจะไม่หนีไปไหน เพราะคุณแค่ไม่ว่างหรอก 3. Let me take action หรือให้ฉันลงมือทำ ปัญหาคือ คุณอยากเปลี่ยนงานแต่กลัวคนอื่นวิจารณ์ว่าเสี่ยงไป Let them ปล่อยให้เขาคิดว่าคุณบ้าบิ่นไปเถอะ และ Let me ให้ฉันลงมือเปลี่ยนงานใหม่ตามเป้าหมายของฉันเอง เพราะความกลัวของคนอื่นไม่ควรเป็นกำแพงขวางความฝันของคุณ กุญแจสำคัญคือ Let them คืออิสรภาพที่มอบให้คนอื่น ส่วน Let me คืออำนาจที่คุณดึงกลับมาให้ตัวเอง ปล่อยเขาแล้วเราจะเจอรักแท้และเพื่อนที่ดีได้อย่างไร ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ การจัดการกับคำวิจารณ์ การสร้างความมั่นใจ เรื่องความสัมพันธ์นี่แหละ ที่ทฤษฎีนี้ทำงานได้โคตรดีเลย 1. กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ คุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลา พยายามพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ถ้าใครอยากคิดว่าคุณเป็นคนแย่ let them เพราะความคิดของพวกเขาคือกรอบอ้างอิงของพวกเขา ไม่ใช่ความจริงของคุณ เมื่อคุณหยุดพยายามควบคุมการรับรู้ของคนอื่น คุณจะได้อิสรภาพ คุณจะได้รู้ว่าคนที่ใช่ไม่ต้องถูกบังคับให้เห็นค่าของคุณ คนที่ใช่จะเห็นค่าของคุณอยู่แล้ว 2. การรับมือกับคำวิจารณ์และความกลัว Mel Robbins บอกว่า เราทุกคนต่างมีสมองที่อยากได้การยอมรับ แต่เราต้องฝึกให้ตัวเองรับมือกับความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อถูกวิจารณ์ เมื่อคุณกำลังจะลงมือทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เช่น ลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัว แล้วมีคนพูดว่าไม่รอดหรอก ให้คุณยิ้มแล้วพูดว่า let them ปล่อยให้เขาคิดไป และ let me ฉันจะไปทำให้มันสำเร็จ นี่คือวิธีเดียวที่คุณจะหลุดพ้นจากวงจร overthinking ที่ทำให้คุณเป็นอัมพาตและไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ ๆ บทสรุปสำหรับความสัมพันธ์ ทฤษฎีปล่อยเขาคือการคัดกรองอย่างเป็นธรรมชาติ คนที่อยู่ต่อคือคนที่รักคุณที่คุณเป็น ไม่ใช่คนที่คุณพยายามจะเป็นเพื่อเอาใจพวกเขา ช่วงปิด ข้อความสุดท้ายจากเพื่อนซี้และ Outro สรุปสั้นๆ นะเพื่อน หนังสือ The Let Them Theory ทฤษฎีปล่อยเขา โดย Mel Robbins เป็นมากกว่าหนังสือพัฒนาตนเอง มันคือใบอนุญาตให้คุณเลิกแบกโลกที่ไม่ใช่ภาระของคุณ และหันมาสร้างชีวิตที่คุณรักจริง ๆ จำไว้ว่า Let them คือการยอมรับว่าเราควบคุมคนอื่นไม่ได้ แต่ Let Me คือการลงมือทำเพื่อควบคุมชีวิตตัวเอง เลิกใช้พลังงานไปกับการกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร แล้วหันมาใช้พลังงานสร้างชีวิตที่คุณภูมิใจเถอะ ถ้าคุณชอบสรุปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์พอดแคสต์หรือช่องของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บาย